โมโม่เห็นแก่กินแค่ไหนวันนี้เรามาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนทุกคนคงรู้ดีนะคะว่าโมโม่นั้นน่ะ ซึ่งก็ฉลาดนะคะ แต่ว่าโมโม่เนี่ยเป็นคนที่เห็นแก่กินมากนะคะ เพราะว่าเนี่ยดูสิคะ ไม่ว่าจะเป็นใครหน้าไหนขอแค่ให้ขนมโม่โม่พร้อมรักเขาทุกเมื่อนะคะ วันนั้นนะคะ พี่นาเอ๋มาคนแปลกเว้ยไม่ว่าจะเป็นใครค่ะ คนแปลกหน้ามาเขาก็จะเห่าเห่าเห่าคูคูพอคนแปลกหน้าคนนั้นน่ะให้ขนมเขาปุ๊บเขาจะดีด้วยเลย ไม่เห่าไม่ขู่เลย คือใครหน้าไหนก็ตามที่ให้ขนมเขาเขาจะตามตลอดเมื่อกี้นะคะ เด็กจิ๋วอยู่ในห้องโฮมป๊าป๊าเขาให้ขนมโม่ไปแล้ว แล้วโม่มันก็จะร้องจะเอาอีกซึ่งในถุงนี้อ่ะดู หมดแล้ว หมดแล้วนะคะ นี่ แต่โม่ก็ยังคงจะเอาอยู่ โม่มันหมดแล้วลูก โม่มันหมดแล้วดูนะคะ นี่โม่เขาเห็นแก่กินมากเลย ไม่ว่าจะเป็นใครที่ไหน <coughs> เป็นผู้ชายแปลกหน้าเดินมา ยื่นให้ขนมเขา เขาก็จะกินแค่เพียงได้กินขนมเขานะคะ นี่ มีอยู่พักหนึ่งที่ป้อมให้เขาทุกวันนะคะ เขาก็เวลาเจอป้อมเขาก็จะขอขนมมาเกาะเกาะเห่าเห่าอย่างนี้นะคะ เนี่ยจะเอาจะกินใหญ่เลยจะกินใหญ่เลย เนี่ยอ่ะไม่เชื่อดูนะคะ ถ้าหนูมีถุงขยมอะไรก็เขาจะเดินตามหนูไปทุกๆที่เลยค่ะ น่ะ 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 เดินตามไปทุกเมื่อ ถ้าไม่มีขนมจะเดินตามบ้างไม่เดินตามบ้าง
<laughs> ขนมอะไรซ่อนนี่ซ่อนซ่อน
เฮ้ หมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วไปแล้วหมดแล้วหมดแล้ว ไม่มีแล้วหมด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 แล้ว
โม่ขนมอยู่นี่โม่ นี่ไง
หมดแล้วหมดแล้ว อยากกินเหรอโม่ อยากกินเปล่าอยากกินนั่งก่อน นั่ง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 อยากกินนั่ง โอ้ยนั่ง
เอาจะไปลอยคนนั่งอะวันหลังเดี๋ยวเขาไม่นั่งแล้วดิ
จริงเหรอ
เออ
จริงเหรอคะ
อืม
ให้เขาไหมอะ
ก็มันไม่มีแล้วไง
หมดแล้ว โมหมดแล้วไม่มีแล้วหนูจะกินถุงไหมอะ ถ้ากินได้พี่ก็ให้กินแล้วโม โอ้ยเนี่ยจะหาขนมอย่างเดียวไม่หาคนเลยค่ะเอาหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วเอาเดี๋ยวเอาไปทิ้งถังขยะให้ดูนะมันหมดแล้วจริงๆเนี่ย ทิ้งเลยหมดแล้ว หมดแล้วโม่ งงงง โม่ พี่ขอโทษมันหมดแล้วโม่ มันตามมือหนูตลอดเลยโม่หมดแล้วโม่ หมดแล้ว หมดแล้วโม่ มันไม่มีเลยอยู่แล้วเอาดู ตามไปตรงนั้นอีก เขาคิดว่าหนูเอาไปวางไว้ตรงนั้นโม่พี่ทิ้งไปแล้วหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วไม่มี แล้วเนี่ยพาไปใหญ่
มีเขาบอกว่านี่นั่งแต่แบบงุนงานอยากกินมากอะ
หมดแล้วโม ทิ้งไปแล้วคือหมดแล้วไง ไม่มีบอแบ หมดแล้วมันไม่มีไม่กินแล้ว กินข้าวโม จริงๆแล้วค่ะโมต้องกินเช้าเย็นใช่ไหมคะโมกินในวันนี้เนี่ยโมกินแค่วันละมื้อเนี่ยข้าวยังเหลืออยู่เลยค่ะ จะเอาขนมอย่างเดียวไม่เอาข้าว
อืม
จีก็เป็น แต่ว่าโมฮยองนี่เหมือนจะกินเก่งนะคะ เหนื่อยไปกินน้ำแทนขนมก็ได้ ใช่ไหมเนี่ยทุกคนก็คงได้เห็นแล้วนะคะว่าโมเห็นแกกินแค่ไหน เนี่ยยังไม่ละความพยายามนะคะยังไม่ล้มเลิกความพยายามนี้ แต่ก็ไปกินน้ำเพราะเหนื่อยเพราะวิ่งไปวิ่งมาเมื่อกี้หลอกเขาอะค่ะ
<laughs>
น่าสงสารโมนะ เราควรจะให้เขาหนึ่งชิ้นอีกหนึ่งชิ้นไหมคะ
ไม่มีหมดแล้วมีอีกฮะ
ไม่มีแล้วมีแต่ที่มันเป็นชิ้นใหญ่ๆที่มันเป็นไอเนี้ยเนื้อไก่ไอแข็งๆอะค่ะ ไม่มีแบบนี้แล้ว หมดแล้วโมลูกหมดแล้วนะใช่ไหมคะโมอุ้ยดูดิสงสารเขาอะค่ะเขายังไปดมอยู่ตรงนู้นอยู่เลยค่ะแล้วก็มาดมมือหนูเพราะมือหนูมีกลิ่นขนมที่ซองนะคะ มาดูหายไปไหนแล้วโม โมมาเร็ว โมมาเร็ว มาเร็วมานี่เรานั่งตักนั่งตัก หมดแล้วอะดูดมใหญ่เลยเลียด้วยหมดแล้วโมหมดแล้ว หมดแล้วขอโทษนะลูกนะขอโทษนะโมนะ
แต่เขากินไปเยอะแล้วใช่ไหมวันเนี้ย
โอ้
ฮะ
กินไปเยอะแล้วนะโมนะ
ขนมอ่ะ
ขอโทษขอโทษโอ้ โม